ต้องยกตำแหน่งคนคลั่งรัก สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับทั้งคู่ สำหรับคู่ของตงตงกฤษกร และสาวเบสรักวนี เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานของทั้งคู่ให้ได้เห็นกันตลอด ล่าสุดทำเอาเหล่า เอฟ ซี ฟินสนั่นอีกครั้ง เมื่อสาวเบสร่ายความในใจ อวยพรวันเกิดหวานใจหนุ่มตงตงผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า Happy Birthday to my ตงตง ขอบคุณความรักที่พี่มีให้หนูตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน ขอบคุณที่ดูแลหนูมาโดยตลอด ตั้งแต่ในกองถ่ายจนถึงวันที่เราได้คุยกัน ขอบคุณความจริงใจและความจริงจังที่มีให้หนู หนูดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ และมีพี่อยู่ข้างๆ วันเกิดปีนี้หนูขอให้พี่มีความสุข สมหวังในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าพี่จะทำอะไร จะคิดอะไร จะไปไหน หนูจะอยู่ข้างๆพี่ และครอบครัวคำสิงห์แฟมิลี่ก็จะอยู่ข้างๆพี่เสมอเช่นกัน พี่คือครอบครัวของหนู ไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะเดินไปด้วยกัน หรือไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะอยู่ในสถานะไหน หรือเวลาจะผ่านไปกี่ปี หนูและบ้านคำสิงห์ก็พร้อมจะสนับสนุนและอยู่ข้างพี่เสมอนะ ขอบคุณที่รักเด็กดื้อคนนี้ อาจจะดื้อหน่อย แต่หนูโคตรรักพี่เลย หนูรักพี่นะคะ อยู่กับหนูเป็นนานๆนะ ของขวัญชิ้นแรกของวันนี้อยู่ใน YouTube นะคะ